ได้ไหม ที่บอกว่า สบตากันก็คือน้องอยากเฮ็ดหยัง ก็ได้ ใส่ใจเจ้าของบนโลกออนไลน์ แต่คนที่อยู่ไกลๆ แทบลบออกจาก ชีวิต ขอบคุณหลายๆ ครับ ดีใจหลายนะครับ พี่น้องย่างมาขอถ่ายรูปนะครับ เอาเงินมาให้ 500 หลังจากนั้นก็จับรูปกล้องปั๊บ กดเพดานปั๊บ แล้วก็บอกว่าขอบคุณค่ะ แล้วก็ไป นี่อย่างมึงคือบ่เปลี่ยนกล้อง เอาเงินมาให้ข่อย 500 จับกล้องเรียบร้อย กดปั๊บ เห็นแต่เพดานกับพัดลมนี่แหละ ขอบคุณค่ะ เพิ่นว่า เมือฮอดเฮือน เฮ้ย เมื่อคืนนี่กูไปเบิ่งคอนเสิร์ตก้อง ห้วยไร่ กูไปเซลฟี่กับมันหน้าเวทีเลยว่ะ มึงเบิ่งนี่รูปพัดลมว่ะ ถ่ายไหมลูก ว่าเงินในอีหล่ามึงได้แต่พัดลมครับ มึงบ่กลับกล้องครับ เมือซะไป กูหิวนอน กลายเป็นคนก้าวร้าวแล้วกู มาจับมือกัน เดี๋ยวจะนำเงินทั้งหมดนี้ไปถวายกฐินพรุ่งนี้นะครับ สาธุบุญกับพี่ๆ ทุกท่านด้วยนะครับ บุญกุศลก็หนุนนำให้ทุกพี่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอบคุณส่งเสียงดังๆ ให้กับลมใต้ปีกหนึ่งที สำหรับวันนี้ก้อง ห้วยไร่ ห้วยไร่แบนด์ขอกล่าวคำว่า ถ้ายังทำตัวแบบนี้ในที่มืด กูเย็ดพวกมึงแน่ เมือลูกน้อง